ครับกลับมาช่วงสุดท้ายคนในข่าวนะครับ อย่างที่คุณคำนูนได้ไล่เรียงให้ฟังจากการชี้แจงของกระทรวงการต่างประเทศนะครับ อาจารย์สมปองครับ อาจารย์สมปองคิดยังไงกับกับท่าทีและจุดยืนอย่างนี้ของกระทรวงการต่างประเทศที่ค่อนข้างจะยอมรับว่า ในเมื่อเราไปยอมรับแผนที่หนึ่งต่อสองแสนเนี่ยเพราะฉะนั้นถ้า ถ้าเรากัมพูชาต้องขึ้นศาลโลกอีกเนี่ยเราจะจะเสียเปรียบครับ
ครับประการแรกผมไม่ไม่ไม่มีความเห็นไม่มีความคิดไม่มีความเชื่อ
อืม
ว่าจะมีการกระทำผิดซ้ำซ้อนโดยการขึ้นศาลโลกอีกเป็นเป็นครั้งที่สองเป็นอันขาด
อืม ครับ
ไม่ว่าจะเป็น โจทก์หรือเป็นจำเลย
อืม
เป็นจำเลยเนี่ยเราก็ไม่ขึ้นอยู่แล้วเพราะเราไม่เคยรับอำนาจศาล
ครับ
แต่เราจะไปขึ้นไปฟ้องเขาก็ไม่รู้ว่าจะได้อะไร
อืม
เพราะว่าเราดู ผมก็ไม่อยากจะหมิ่นประมาทศาลหรือว่า เท่าที่เรา ทัศนะและก็ท่าทีของประเทศไทยต่อศาลนั้นเท่าที่ได้แสดงออก ก็เห็นแล้วว่า เราจะต้องเลี่ยง ความไม่ยุติธรรมที่อาจจะเกิดขึ้นจากศาล
ครับ
เพราะฉะนั้นเราไม่สามารถจะเชื่อถือเชื่อมั่นในคำคำพิพากษาของศาลได้เราเคยเจอมาแล้วเจ็บแล้วเราต้องจำแต่นี้ผมอยากจะจะเรียน
อืม อืม
สองประการด้วยกันประการแรกคือว่าที่ว่า เขาส่งแผนที่มาหรือเขาเสนอข้อเสนอมาแล้วเรา เขาโยนลูกบอลมาแล้วเรารับเนี่ย แผนที่เนี่ยที่เรารับแผนที่มาเนี่ยไม่ได้หมายความว่าเรารับว่าแผนที่นั้น ถูกต้องหรือว่าเรารับว่าเส้นเขตแดนที่เขียนบนแผนที่นั้นถูกต้องมันไม่ได้หมายความว่าอย่างนั้นแต่ว่าอาจจะตีความเป็นอย่างนั้นฝ่ายที่เขาส่งมาให้เขาอาจจะอ้างอย่างนั้นนะแต่นี้ในเชิงกลับกันนะผมก็เห็นด้วยกับท่าน
ครับคุณคำนูน
ท่าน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 สวคำนูนว่า เราไม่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 คิดว่า แผนที่เนี่ยจะมีทางที่จะไป ผิดเพี้ยนไปจากไอ้ข้อตกลงหรือ
สนธิสัญญา
อนุสัญญาหรือสนธิสัญญาที่เป็นข้อผูกพันระหว่างรัฐได้คือรัฐถ้าจะต้องการจะแก้ไขข้อตกลงนะฮะจะจะเปลี่ยนแปลงข้อตกลงจะเปลี่ยนแปลงสนธิสัญญาเขาก็ต้องตกลงกันไม่ใช่อีกฝ่ายหนึ่งไปทำแผนที่ขึ้นมาแล้วอันนี้ถือว่าเป็นการยอมรับหรือเป็นภาระจำยอมหรือเป็นการยอมรับโดยปริยายหรือโดยอนุการการที่จะเอาอธิปไตยของเหนือดินแดนของอีกรัฐหนึ่งไปหยิบยื่นให้อีกอีกอีกรัฐหนึ่งนั้นเขาทำกันโดยปริยายคงไม่ได้แล้วสมัยนี้คงจะต้องมีการทำเป็นสนธิสัญญานะครับอันนี้อีกประการหนึ่งที่ผมอยากจะเรียนคือว่าที่ว่าแผนที่เนี่ย นะแผนที่ที่พูดถึงเนี่ย ยังมีความสำคัญผิดกันคือว่าการการคลาดเคลื่อนคือคือแม้แต่ใน ใน ข้อมูลที่ประชาชนไทยควรทราบเกี่ยวข้องเป็นเป็นเอกสารที่ทางกระทรวงต่างประเทศทำขึ้นเนี่ยนะแผนที่ นี่คือสามแผนที่ที่จัดทำขึ้นตามผลงานการปักปันเขตแดนของคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีน ที่จัดตั้งขึ้นตามอนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งพันเก้าร้อยสี่ มีเมื่อไหร่ เคยอ่านหรือเปล่า
นี่เป็นความเข้าใจที่คลาดเคลื่อนของกระทรวงการต่างประเทศใช่ไหม
คลาดเคลื่อนสิครับเพราะว่าแผนแผนที่ฉบับนี้มีเหรอ
อืม
สิบเอ็ดฉบับเนี่ยนะมีฉบับนี้อยู่ด้วยแต่ฉบับนี้ไม่ได้ไม่ได้
ครับ
ไม่ได้จัดทำขึ้นนะครับ <laughs> ที่ว่าจัดทำขึ้นคณะกรรมการปักปันไทยไม่มีไงที่ผมผมเรียนให้ทราบ
อืมอืม
แล้วก็ ที่ที่ฝรั่งเศสทำขึ้นก็ทำขึ้นแต่เพียงฝ่ายเดียว
ครับ
เขาทำขึ้นฝ่ายเดียวคือคือพันเอกเบอร์นาร์ดกับ
ครับ
ร้อยเอกอุ่มเท่านั้นที่เขาเขาก็เขียนไว้นั้นชัดเจนแต่นี้ในใน
อืม
legend ของแผนที่เขาจะเขียนว่าคณะกรรมการปักปันผสมแต่ว่าเขาจะมีเขียนไว้ข้างล่างเล็กๆตัวเล็กว่าฝ่ายฝรั่งเศสเป็นผู้จัดทำแต่นี่เราเราอย่าไปหลงกลตัวเอง
อ่า ครับ
คือไปไปนำทางผิดเองว่าอันนี้เป็นเป็นแผนที่ที่จัดทำขึ้นโดยคณะกรรมการปักปันผสมร่วมกัน
อืมอืม
ไม่เกี่ยว คือคือแผนที่นี้ <laughs> มันจัดทำขึ้นหลังจากที่เซ็นสนธิสัญญาไปแล้ว
ฝ่ายเดียว ครับ
ใช่ไหมฮะ และไม่มีการเซ็นนี่
คือพิมพ์เมื่อปีหนึ่งเก้าศูนย์แปด
ศูนย์แปด หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด หนึ่งเก้าศูนย์แปดหลังจากหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดที่เซ็นสัญญาไปแล้ว
อืม
อ่า
นะฮะหลังจากการประชุมปีหนึ่งเก้าศูนย์หกวันที่วันแม้แต่หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดวันที่วันครั้งสุดท้ายวันที่สิบหกมกราคม
อืม
หนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด
และคณะกรรมการ
ไม่มีการประชุมไม่ได้เซ็น
คณะกรรมการก็ไม่เคยเอาแผนที่เข้ามาพิจารณาและรับรอง
แผนที่นี้ ไม่เคย ฮะมันจะต้องเป็นอย่างนั้นถึงจะเป็นแผนที่ของคณะกรรมการผสม
ครับ
นะฮะเพราะฉะนั้นนี่นี่นี่ไปไปไปนำทางผิดเองและหลงเองเข้าใจผิดเอง
ก็เป็นเป็นคำใน เอ็ม โอ ยู ปี สองห้าสี่สาม
ซึ่งซึ่งเขมรก็ส่งมาให้
ผมขออนุญาตอ่านนะครับท่านอาจารย์ครับ
ซึ่งเดิมมันยังไงครับ
ข้อหนึ่งวงเล็บคอ แผนที่ที่จัดทำขึ้นตามผลงานการปักปันเขตแดนของคณะกรรมการปักปันเขตแดนระหว่างสยามกับอินโดจีน ซึ่งจัดตั้งขึ้นตามอนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ด กับเอกสารอื่นที่เกี่ยวข้องกับการบังคับใช้อนุสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์สี่ และสนธิสัญญาฉบับปีคศหนึ่งเก้าศูนย์เจ็ดระหว่างสยามกับฝรั่งเศส
อืม
ก็คือไปยอมรับเลยว่าเป็น เป็นผลงานของคณะกรรมการปักปันเขตแดน
ไปทึกทักเข้าใจผิดเอาว่ามาเป็น
โอ้โหแล้วไปอยู่ในเอกสารของกระทรวงการต่างประเทศอีกต่างหาก
ฮะพอเขาเสนอมาเขาเสนอมา
เป็นสนเป็นสัญญาเป็นสัญญา
อืม
เขาเสนอมา
ปี สองห้าสี่สามเนี่ยเป็นถ้อยคำใน
ครับ เอ็ม โอยูเอ็มโอ
สัญญาเอ็ม โอยูปี
ยู ใช่ไหม
สองห้าสี่สามซึ่งในภาษาอังกฤษก็ก็ชัดเจนนะฮะก็คือ อันนี้เป็นอีกประเด็นหนึ่งที่ผมเพิ่งค้นพบวินาทีนี้จาก ความเมตตาของท่านอาจารย์สมปองว่า คือ ในคำพิพากษาศาลนะก็ระบุชัดนะว่า คณะกรรมการปักปันเขตแดนไม่ได้ประชุมกันอีกเลย
ไม่มี
อืม
คือการเดินสำรวจแผนที่เนี่ยผมเข้าใจว่ามันจะเริ่มประมาณปีหนึ่งเก้าศูนย์หกอะไรอย่างเงี้ย
ครับ
แล้วก็พิมพ์เสร็จปีหนึ่งเก้าศูนย์แปดแต่คณะกรรมการไม่ได้ประชุมกันอีกเลย
อืม
นะเพราะฉะนั้นแต่ไอการเขียนอย่างนี้มันก็เท่ากับไปบอกว่าไอแผนที่เนี่ยเป็นของ
คณะกรรมการปักปัน
คณะกรรมการปักปันเขตแดน
คือเป็นการทำร่วมกันใช่ไหมฮะ
อ่า
ซึ่งผิดซึ่งซึ่ง
คือฟังแล้วมันเหมือนเป็นทางการน่ะ
misleading ฮะไม่ใช่
ทั้งๆที่ถ้าจะเขียนอย่างนี้มันก็ต้องแก้ว่าเป็นที่ฝรั่งเศสจัดทำขึ้นอ่าอะไรอย่างเงี้ย
อ่า
อืมอืม แต่ปัญหาคือทำไม เราถึงไปยอมรับใช้ถ้อยคำนี้มาโดยตลอดอาจารย์ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากวาระซ่อนเร้นตรงไหนยังไง
คือคือคืออะไรก็ตามที่เขาส่งมาเป็นร่างเราไม่เคยท้วงไม่เคยแก้ไข
อ่า
ไม่แก้ไข คือบางครั้งบางสมัยเนี่ย ถ้าเป็นผมอยู่ผมจะแก้ไขหมด
อืม
ผมจะไม่ยอมให้ผ่านไป
อืม
แต่บางครั้งเขาก็ก็ผ่านไปเพราะว่าอาจจะไม่เห็นความสำคัญ
คือเราไปกลัวเขาไง
หนึ่งเราเราอาจจะกลัวสองสองเราอาจจะไม่มีฮะเขาขู่ใช้ใช้คำขู่
เขาขู่อ่ะ อ่า เขาขู่อ่า
และสองสามเราอาจจะไม่มีเจ้าหน้าที่ที่ศึกษา เรื่องนี้โดยละเอียดเพราะมันต้องใช้
ก็ยังข่าวคราวก่อนจะทำ
ใช้ความรู้ทางกฎหมาย
จะเซ็นสองห้าสี่สามเนี่ยก็กระทรวงต่างประเทศเขาบอกว่า ก็กัมพูชาเขาขู่มาว่าถ้าไม่เสร็จในหกเดือนเขาจะอย่างนั้นอย่างนี้
ใช่
อืม
ไอ้ผมก็บอกอ่ะ แล้วเราเป็นใครทำไมเราต้องกลัวเขาด้วยอ่ะ ก็ก็กลัวไปแล้วก็เซ็นไปแล้วอ่ะ
เตือนไปแล้ว
อ่า
แล้วเขาก็กระทรวงการต่างประเทศก็บอกว่ายังไงยังไงแผนที่ก็เล็กกว่าสนธิสัญญา
เออไม่เสียเปรียบหรอกแต่ก่อนหน้าเนี่ยที่
ตรงตรงนี้
แต่แต่ก็ต้อง
ชี้แจงกันมาเป็นเดือนๆเนี่ยนะก็จะบอกว่า แผนที่เนี่ยเราเสียเปรียบขึ้นศาลโลกอีกเมื่อไหร่เนี่ยเราเสร็จ
อ๋อขัดกันเองอืม
อ่าแต่อันนี้พอบอกว่าอ้าวพอเขาขู่ว่าจะขึ้นศาลโลก แล้วแล้วเราไปยอมเขียนด้วยทำไมอ่ะ
เรากลับไปกลัว
อ่า
ผมก็บอกเหตุผลเนี่ยที่ผมเรียกว่าเป็นเหตุผลที่พอชี้แจงแล้วมันมันกัดลิ้นตัวเองอ่ะ
กลับไปกลับมา
อืม
แล้วก็ทำให้ผมเลยนึกเลยว่าพอ เนี่ยพอสืบสาวราวเรื่องไปแล้วเนี่ยนะ มันก็ทำให้เห็นว่า มันมีจุดอ่อนอ่ะผมไม่อยากจะใช้คำว่าผิดพลาดนะเพราะว่าทุกคนก็มีความปรารถนาดีต่อประเทศชาติทั้งนั้นเนี่ย
ผมผมว่าคลาดเคลื่อนนะ
ฮะแล้วก็
ไม่ไม่ถึง
พอพอมัน
มองในแง่ดีนะครับ
พอมันเคลื่อนไปแล้วใช่ไหมอาจารย์
คลาดเคลื่อน เคลื่อนเลย
พอมาในชั้นหลังเวลาคนพูดอะไรเนี่ยนะเขาก็จะต้องกลบไอ้รอยเคลื่อนในอดีตว่า
มันคลาดเนี่ย
มันก็จะนำไปสู่ความ ความคลาดเคลื่อนต่อไปเรื่อยๆอ่า
มันมันไม่แม่นยำ
อืม
มันผิดพลาด
หนึ่งคือเอ่อกระทรวงการต่างประเทศมามาอธิบายวันนี้ว่า เอ่อถ้ามีข้อพิพาทขึ้นศาลโลกอีกเราจะเสียเปรียบเพราะเราไปยอมรับหนึ่งต่อสองแสนซึ่งอาจารย์สมปองบอกว่าไม่ต้องกลัวเรื่องศาลโลก
ไม่มีทางขึ้น ไม่ต้องกลัว
ไม่ว่าจะในฐานะโจทก์หรือจำเลยก็ตามเรา
ไม่มีไม่ไม่ไม่มีทาง
เราสามารถปฏิเสธที่จะไปขึ้นศาลโลกได้
เราจะไปขึ้นทำไม
อ่า
ใครจะบังคับเรา
แต่อาจารย์กระทรวงต่างประเทศไม่เคยพูดกับพวกเราอย่างนี้เลย
อ่า
เขาเคยอ่านธรรมนูญศาลโลกเปล่า
อืมยังไงครับอาจารย์ครับ
นะเราต้องต้องเราต้องมีปฏิญญาว่าเรารับอำนาจศาลโลกโดยบังคับ
คือคือ คือเขาก็จะบอกผมก็บอกว่า พวกเราก็บอกไม่ใช่ผมหรอกไม่ใช่ผมคนเดียวหรอกพวกเราก็จะบอกว่าเอาเราก็ไม่ต้องขึ้นสิ เขาบอกว่ากัมพูชาก็อาจจะขึ้นทางอื่นก็ได้ก็ขึ้นทาง ยู เอ็น ยู เอ็น เอส ซี ทางคณะมนตรีความมั่นคง ก็คือถ้ามีเรื่องขึ้นมาเขาจะนำเรื่องเข้าคณะมนตรีความมั่นคง
อืม
แล้วคณะมนตรีความมั่นคงจะใช้ จะใช้ Article สี่สิบเก้า นำเรื่องกลับไปสู่ศาลโลกอีกครั้งหนึ่ง อันนี้คือคือพูดง่ายๆครับผมผมอยากจะเรียนตรงๆว่าคือ
ช่องทางนี้เป็นไงฮะ
ตั้งแต่ต้นมานะที่ผมฟังกระทรวงต่างประเทศมาผมเนี่ยเคารพเขาแล้วผมเห็นใจและเข้าใจเขามากเลยแต่ว่าพอฟังมานานวันเข้าเนี่ยแบบ ไอ้นี่ก็แพ้ไอ้นี่ก็แพ้ไอ้นี่ก็แพ้